รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ทไนน์จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
ครอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ททบ ห้า HD วัน วันนี้ K-Farm ขอพาท่านผู้ชมขึ้นเหนือสุดแดนสยามมาที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดนี้มีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายทำหน้าที่บ่มเพาะเกษตรกรผู้ประกอบการภาคการเกษตรรวมไปถึงนักวิชาการเกษตรมากมายที่สำคัญวิทยาลัยแห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นทรงเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเรื่องราวความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับเกษตรกรทั่วไทยเชิญรับชมในช่วงเกษตรกษัตริย์ไทยครับ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายตั้งอยู่ในชุมชนคริสตจักรบ้านฟาร์มสัมพันธกิจที่ก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยการนำของมิชชันนารีชื่อดร.ฟอเรสต์ ที ทาวเย่เป็นชาวอเมริกันที่จบการศึกษาทางด้านเกษตรศาสตร์จากประเทศสหรัฐอเมริกาได้มอบพื้นที่จำนวน ห้าร้อย ไร่ให้กับทางราชการเพื่อก่อตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกรรมเชียงรายเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเกษตรกรรมเชียงรายและวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายมาตามลำดับนับปัจจุบันสถานศึกษาแห่งนี้มีอายุยาวนานถึง สี่สิบหก ปี ปรัชญาสถานศึกษาสร้างสรรค์สามัคคีมีประสบการณ์งานเป็นเลิศ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปวช ภายใต้โครงการปฏิรูปการศึกษาเกษตรเพื่อชีวิตระดับปวสทางด้านวิชาชีพทางการเกษตรและระดับปริญญาตรีสาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชตลอดจนการจัดการเรียนการสอนบนพื้นที่สูงตามกระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้จัดตั้งศูนย์การเรียนบ้านนาโตตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายสอนในระดับปวช ปวส และเป็นศูนย์การฝึกอาชีพให้แก่ชุมชนในพื้นที่สูงความภาคภูมิใจของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายที่ได้รับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เสด็จมาเป็นองค์ประธาน ในการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ สิบหก เป็นที่ปลาบปลื้มของชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดประชุมวิชาการในครั้งนั้นและพระองค์ท่านได้ทรงปลูกต้นปีบเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้กับทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายเป็นที่ปลาบปลื้มหาที่สุดไม่ได้ของชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในครั้งนั้น
ต้นไม้ทรงปลูกเหมือนกับการปลูกรักให้กับเกษตรกรให้รักในอาชีพนี้และที่สำคัญอาชีพนี้เป็น ดี เอ็น เอ ของประเทศพักโฆษณาสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดีกาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ที่ร้านกาแฟสุดชิคเคคอฟฟี่กูรูกาแฟเมืองไทยพบกันวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สาขาแรกที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามรสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is coffee day. Think about coffee, K Coffee.
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรซอล วี เค ซี เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆที่บ้านคุณ
งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอ สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง ผมขออนุญาตกราบเรียน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวม่วงสามสิบ เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง จากโครงการพลิกฟื้น อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ท่านที่เคารพครับ เมื่อหนึ่งปี แปดเดือน กับสองวันที่ผ่านมาณพื้นที่ตรงนี้ ท่านดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมท่านอธิบดีกรมชลประทาน ที่ผมได้กราบเรียนชื่อท่านไปเมื่อสักครู่ ได้มาเปิดโครงการ เนรมิตอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ให้สร้างคุณูปการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญที่ใช้ ใช้คำว่าแก้ท่วม แก้แล้ง เป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ และที่สำคัญ นับจากนี้ไปพื้นที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ ไม่เฉพาะชาวอุบลราชธานี แต่จะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ แบบที่ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนกรุณาดูด้วยตนเอง รอบอ่างจะมีระยะทางปั่นจักรยานและถนนลาดยางโดยรอบประมาณ สิบหก กิโลเมตร นั่นแปลว่าเราสามารถใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันกีฬา จัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการปั่นจักรยานได้อย่างแน่นอน ถ้าพื้นที่แห่งนี้แล้วเสร็จ นั่นเท่ากับว่าถ้าใครเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทางน้ำ นักกีฬาปั่นจักรยาน นักวิ่ง ถ้าไม่ผ่านสนามหนองช้างใหญ่ แปลว่าคุณยังไม่ใช่นักกีฬามือหนึ่งของประเทศ ที่นี่ในอนาคตต้องเป็นศูนย์รวมกีฬาทั้งทางน้ำและทางบกของพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับ พี่น้องม่วงสามสิบครับ บังเอิญว่าผมชื่อผม นามสกุลผม กับท่านเฉลิมชัยคล้องกันพอดี ผมดอกเตอร์สุภชัย ท่านรัฐมนตรีดอกเตอร์เฉลิมชัย ผมศรีลาเพิ่นศรีอ่อนครับ ร่วมกันก็เลยเป็นสองพลังที่ให้โครงการนี้สำเร็จ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย ล้ำสมัยมาก ที่เห็นด้านหลังผมนั่นคือเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เกษตรยุคนี้ต้องทันสมัย ถ้าทันสมัยจึงจะเป็น Modern College พบกับช่วงเวลาดีๆ เชิญรับชมครับ
จุดเริ่มต้นของแนวความคิดของ Modern College นะคะของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย เรามองว่าการเกษตรในอดีตที่ผ่านมาของวิทยาลัยอะค่ะเป็นการเกษตรแบบโบราณ ก็คือเป็นการทำการเกษตรแบบดั้งเดิม และประกอบกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะเข้ามาในสถานศึกษาเนี่ยคือมันน้อยมาก การที่เราจะออกไปสู่ชุมชน ร่วมมือกับสถานประกอบการ มันก็ยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นในวิทยาลัยของเราอะค่ะก็เลยเกิดจุดเริ่มต้นของแนวความคิดที่จะสร้างเป็น ซี อาร์ แคท Model เพื่อที่จะนำไปสู่ Modern College ซี อาร์ แคท Model ที่เราได้ได้รวมนะคะระดมความคิดกันไว้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือเราจะแยกออกเป็นคำๆที่ชัดเจนนะคะ เช่น C เนี่ยก็คือคำว่า College Excellence College Excellence มันจะเป็นยังไงก็คือ College Excellence นี่คือการบริหารจัดการครูนักเรียน สถานศึกษา รวมทั้งทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด R ตัวต่อมา ซี อาร์ R ตัวที่สองนี่ก็คือ relationship relationship เนี่ยก็คือการมีมนุษยสัมพันธ์ การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสถานประกอบการ กับชุมชน กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะช่วยมา support ในการที่จะผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณภาพ แล้วก็ C ตัวต่อมาก็คือ community เกษตรของเราเนี่ยเป็นวิทยาลัยเกษตร เราจะต้องเป็นวิทยาลัยเกษตรเพื่อชุมชน เราต้องออกให้บริการแก่ชุมชน เพราะฉะนั้น community สังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการพัฒนาต่างๆ สิ่งสำคัญที่จำเป็นนะคะก็คือจะต้องเป็นชุมชนที่ based on บนพื้นฐานของเขาถึงแม้จะเป็น modern ยังไงก็ตามค่ะ A ตัวต่อมาคือ Action Farm Action Farm เนี่ยงานฟาร์มของวิทยาลัยหลาย ๆ อย่างของเราคือบุคลากรเราลดลง นักเรียนนักศึกษาเราลดลง เพราะฉะนั้นงานฟาร์มของเราเนี่ย drop ไปหลายอย่าง ซึ่งตอนนี้ Action Farm เนี่ยเราต้องช่วยกันพัฒนา จะต้องเอาตรงนี้มาเป็นจุดเด่น ถ้ามีการ Action Farm เกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่าเด็กของเราจะเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงได้ แล้วเมื่อจบแล้วเขาสามารถที่จะไปประกอบการได้ แล้วก็นำไปสู่ครอบครัวเขาได้ค่ะ แล้ว T ตัวสุดท้ายคือเทคโนโลยี ตอนนี้เกษตรต้องมาคู่กับเทคโนโลยี เพราะว่าไทยของเราเนี่ยมันเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ เป็นเกษตร สี่จุดศูนย์ เป็นอะไรไปมากมายแล้ว เพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนการสอนแม้กระทั่งการบริหารจัดการเอง เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้ก็นำไปสู่ของการเป็นฟาร์มต้นแบบ ศูนย์การเรียนรู้เพื่อชุมชนคือแปลงนาอัจฉริยะค่ะ ขั้นตอนของการทำฟาร์ม ซี อาร์ แคท Model เนี่ยค่ะ เริ่มต้นเลยเนี่ยคือการทำนาเนี่ยมันเริ่มต้นจริงๆแล้วเริ่มต้นจากการทดสอบดิน ทดสอบดิน การวัดค่า พี เอช ต่างๆ แม้กระทั่งน้ำคือเราต้องรู้ทุกอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นเด็กของเราที่มาเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเด็กหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เราเอามาฝึกโดยตรงนะคะ เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มเกษตรก้าวหน้า กลุ่มนี้ก็จะต้องมาเรียนรู้ตั้งแต่การทดสอบดินว่าดินมีค่า พี เอช ยังไง ดินยังไงที่เหมาะสมกับนา เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ข้าว จากนั้นก็จะมีหน่วยงานของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยาอะค่ะ เขาก็จะเข้ามาอธิบายถึงขั้นตอนการคัดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็วิธีการเพาะเมล็ด ก็จะมีขั้นตอนการเพาะเมล็ด แล้วก็ในการปลูกเนี่ย จากเมื่อก่อนที่เราใช้วิธีการดำนา ตอนนี้เราก็ใช้เครื่องในการปลูกนะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการดูแลรักษา เด็กก็จะผลัดเปลี่ยนเข้ามาค่ะ ผลัดเปลี่ยนเข้ามาที่จะมาดูว่าเมล็ดข้าวที่มันปนนะคะมีวิธีการคัดแยกยังไง จนถึงท้ายที่สุดแล้วไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวค่ะ แล้วก็ทฤษฎีต่างๆ เด็กก็จะเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเขาทำผิดทำถูก เขาก็จะเรียนผิดเรียนถูกเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง แล้วท้ายที่สุดเมื่อเราเติมเต็มทฤษฎีเขาก็จะถึงบางอ้อ แล้วก็สามารถที่จะทำได้จริงค่ะ
ผมอยู่ที่ไร่องุ่นอิงจันทราของศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายรุ่นที่หกร้อยตรีสุวรรณจันตะอิงเป็นเพชรเกษตรเม็ดงามที่เราภาคภูมิใจในเนื้อที่ห้าไร่จัดเกษตรแบบผสมผสานมีร้านค้าเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวซึ่งเป็นโมเดลในอนาคตของเกษตรกรทั่วไทยอยากให้ท่านรับชมช่วงเวลาดีๆกับเพชรเกษตรเม็ดนี้ครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่มาอยู่ที่ไร่องุ่นอิงจันทราค่ะ มาพบกับศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรเชียงรายรุ่นที่ หก ค่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเพชรเกษตรเม็ดงามเพชรนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมร้อยตรีสุวรรณจันทอินทร์ศิษย์เก่าเกษตรแม่กกรุ่นที่หกหรือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย
อยากให้พี่สุวรรณพูดถึงจุดเริ่มต้นที่มาเรียนวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของผมที่เข้ามาเรียนวิทยาลัยเกษตรนี่นะครับคือคือพื้นฐานแล้วผมครอบครัวผมเป็นเกษตรกรและทีนี้ผมก็อยากจะเป็นเกษตรกรที่ว่ามีความรู้ความสามารถมากกว่าชาวนาเกษตรกรทั่วไปเนี่ยเลยเข้าไปหาความรู้เข้าไปศึกษาที่วิทยาลัยเกษตรกรรมเชียงราย
หลังจากจบที่เรียนวิทยาลัยเกษตรแล้วเนี่ยเริ่มทำไร่องุ่นเลยไหมคะ
ผมจบปุ๊บเนี่ย ผมไม่ได้ทำองุ่นโดยตรงนะครับผมไปรับราชการทหาร เรียบร้อยแล้วก็ผมก็รับราชการเป็นนายสิบต่อมา จนอายุราชการได้สามสิบกว่าปี ผมก็เลยยื่นเรื่อง Early Retire ออกมา
จุดเริ่มต้นที่ได้มาทำไร่องุ่นเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนคะ
ผมเริ่มต้นเมื่อวันที่ห้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ตอนนั้นใช้พื้นที่เท่าไหร่คะ
ใช้พื้นที่ประมาณสองงานกว่าครับข้างหน้าเลยครับ
ปัจจุบันนี้มีเนื้อที่เท่าไหร่
ผมมีเนื้อที่อยู่ห้าไร่ห้าไร่ในการแบ่งทำไร่องุ่นผมแบ่งตามศาสตร์พระราชาเลยนะฮะคือสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบ
ค่ะ
สามสิบแรกคือแหล่งน้ำสามสิบที่สองคือแปลงองุ่นสามสิบที่สามคือร้านค้าผมทำร้านค้าที่จอดรถแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือทำบ้านพักอาศัย
เห็นว่าเปิดร้านสเต็กด้วยใช่ไหมคะ
ครับที่เป็นร้านร้านสเต็กซึ่งเรามีองุ่นเป็นวัตถุดิบในการทำสเต็กคือองุ่นของเรานี่ไม่มีขายในท้องตลาดแต่ว่าเราจะขึ้นใช้กับร้านเราหมด From farm to table
พี่สุวรรณคิดว่าจุดเด่นของไร่องุ่นพี่เนี่ยแตกต่างจากไร่องุ่นทั่วไปยังไงคะ
ผมว่าไร่ของผมนี่ปลอดภัยจากสารเคมีนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมผ่าน จี เอ พี แล้วร้านอาหารผมก็ได้มาตรฐาน Q Restaurant เราค่อนข้างจะเซนซิทีฟเรื่องสารเคมี
แล้วปัจจุบันเนี่ยพบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างในการทำไร่องุ่น
ปัญหาของผมณเวลานี้เนี่ยมันจะมีก็ช่วงช่วงแล้งๆก็คือเราจะขาดเรื่องน้ำผมใช้แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับคือผมขุดบ่อไว้สี่บ่อแต่ละบ่อเนี่ย
พี่มีการจัดการยังไง
ผมจะทำท่อเชื่อมต่อกันหมดทั้งสี่บ่อเพราะว่ามันจะทำให้น้ำของเราเนี่ยไม่แล้งและก็ไม่ท่วม
พี่คิดว่าได้นำองค์ความรู้จากวิทยาลัยเกษตรเนี่ยได้มาช่วยเหลือน้องๆชุมชนหรือสังคมยังไงบ้าง
ทุกอย่างเนี่ยที่ผมทำเนี่ยผมมีพื้นฐานจากวิทยาลัยเกษตรโดยมีวุฒิปวชฉบับเดียวตอนผมเป็นทหารเนี่ยผมปลูกองุ่นให้กับค่ายเมงรายมหาราชในการปลูกองุ่นครั้งนั้นน่ะทำให้ผมได้มีโอกาสถวายองุ่นให้กับองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระยศและพระนามของพระองค์ท่านในขณะนั้นคือมันเป็นความภาคภูมิใจที่ผม ไม่มีวันลืมเลยครับ
อยากให้พี่สุวรรณฝากอะไรถึงน้องๆให้ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง
ผมว่านะณเวลานี้ใครก็ตามที่ได้เรียนเกษตรนะครับผมว่าถือท่านเป็นผู้ที่โชคดีมากเราจะทำยังไงให้ประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นจะต้องค้นหาตัวเองให้เร็วเราชอบแบบไหนเราถนัดแบบไหนต้องค้นหาตัวเร็วตัวเองให้เร็วอย่าให้มันเลยเวลารวยเพราะว่ายิ่งเราค้นหาตัวเองช้าเนี่ยเราก็จะรวยช้าถ้าคุณ active คุณตั้งใจทำงานหาความรู้ตลอดเนี่ยเราก็จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้
ก็ขอบคุณพี่สุวรรณมากที่มาพูดคุยกับมู่ในวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับขอบคุณเช่นกันครับ
แนวโน้มของโลกเป็นเรื่องของเกษตรปลอดภัย อาหารปลอดภัย ทั้งสองตัวที่ผมกราบเรียนท่านมีที่มาจากเกษตรอินทรีย์ กูรูเกษตรวันนี้เป็นกูรูเกษตรอินทรีย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นพิเศษ วันนี้ K-Farm ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะให้ท่านพบกับคุณจักริดทิพยวงศ์กูรูเกษตรจากจังหวัดเชียงรายเชิญรับชมครับ
ความเชี่ยวชาญของจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของเราเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุอาหารเหมาะแก่การทำการเกษตรอินทรีย์เป็นอย่างมากนะครับครับเกษตรอินทรีย์นะครับในบริบทของเกษตรอินทรีย์นั้นก็คือเกษตรที่ปลอดภัยจากสารเคมี โดยเน้นการปลูกนะและวิธีการทำโดยธรรมชาติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Input Farm ก็คือตั้งแต่ปัจจัยการผลิต เช่นน้ำปุ๋ยนะครับทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับระบบนิเวศวิทยาก็จะไม่ยุ่งกับสารเคมีเลย ทีนี้ในส่วนของเกษตรกรที่จะทำการเพาะปลูก เกษตรอินทรีย์นะครับ ต้องต้องรู้ว่าตลาดต้องการอะไรในขณะนั้นพืชที่ปลูกนะครับเหมาะกับฤดูกาลหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าปลูกพืชนอกฤดูกาลเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ฝืนธรรมชาตินะครับทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่ได้ตามมาตรฐานหรือว่าผลผลิตได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเกษตรกรประการแรกนะครับที่จะทำการปลูกพืชหรือผลิตพืชเนี่ยครับต้องรู้ว่าตลาดต้องการอะไรนะครับประการที่สองก็คือหลังจากที่ปลูกพืชแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าปริมาณไม่มากพอเนี่ยต้องรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของ ตลาดด้วยนะครับสรุปแล้วนะครับเกษตรกรเนี่ยต้องทำมาตรฐานให้กับตัวเองนะครับรวมถึงความเชื่อมั่นผลผลิตที่ออกจากในฟาร์มหรือสวนของเกษตรกรเองนะครับ
K-Farm ฟาร์มทันสมัย สืบสานเกษตรกษัตริย์ไทย ส่งอาหารปลอดภัยไปทั่วโลก อาหารปลอดภัยเป็นหัวใจของเกษตรกรทั่วไทย นั่นคือการทำเกษตรอย่างรับผิดชอบต่อสังคม แนวทางของกูรูเกษตรท่านนี้มีความหมายมาก พักโฆษณาสักครู่ครับ อัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะ แท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์ และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำลดการสูญเสีย ระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่าย สะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สบู่ บี เค ใบบัวเบิก ที ที ออยวิตามิน ซี แอน อี ว่านหางจระเข้โสมไซบีเรีย ที่ผมบอกมาทั้งเบิด อยู่ในซองนี้แล้วล่ะครับบ่ว่าสิเป็นสิวหน้าสิวหลังก็ใส่ได้เบิดล่ะครับ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย เอส ไอ พี เครื่องวัดอุณหภูมิ เค สาม ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย ใช้นวัตกรรมมากมายในการบริหารจัดการงานฟาร์ม พื้นที่เกษตรอัจฉริยะเป็นพื้นที่ที่วิทยาลัยแห่งนี้นำ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things มาใช้ หัวใจสำคัญคือเกษตรกรต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิต จะเปลี่ยนแปลงเกษตรกรต้องเปลี่ยนแปลงในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีก่อน นี่คือช่วงเวลาดีๆ ร้อยแปด นวัตกรรมที่เราอยากให้ท่านผู้ชมรับชมเนื้อหาสาระดีๆครับ
จุดเริ่มต้นนะครับโครงการนี้นะครับปัญหาก็คือการเพาะปลูกทั่วไปนะครับไม่สามารถที่จะควบคุมนะครับสภาพอากาศ และก็การให้น้ำเนี่ยได้นะครับต้องใช้คนเนี่ยเป็นแรงงานหลักเลยนะครับเรากับแคทก็เลยร่วมมือกันนะครับหาทางออกก็คือประหยัดเวลาประหยัดทรัพยากรนะครับโดยใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับและเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเข้ามาช่วยในการเพาะปลูกนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้นฟาร์มเพาะพันธุ์ดีคืออะไรนะครับฟาร์มเพาะพันธุ์ดีนะครับเป็นฟาร์มอัจฉริยะนะครับ โดยมีระบบ ไอ โอ ที เนี่ยมาควบคุมนะครับแทนคนนะครับเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับและระยะเวลาเนี่ยในการเพาะปลูกเนี่ยลดน้อยลงครับร่วมกับการศึกษานะครับที่ดีขึ้นนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยมีการพัฒนาและรู้จากกระบวนการของ ไอ โอ ที ต่างๆครับผมจุดเด่นหลักๆนะครับตัวฟาร์มเนี่ยจะใช้ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยเนี่ยขนาดย่อมอ่าไม่ใช้พื้นที่มากนอกจากพื้นที่ที่ไม่มากแล้วเนี่ยระบบของฟาร์มเพาะพันธุ์ดีเนี่ย เขาจะควบคุมในส่วนของอุณหภูมิระบบการให้น้ำที่ประหยัดลงนะครับความชื้นสัมผัสนะครับที่สามารถควบคุมได้ที่เป็นปัจจัยหลักในการเพาะปลูกนะครับของแต่ละพื้นที่เลยนะครับและฟาร์มขนาดย่อมตรงนี้สามารถที่จะไปขยายต่อในขนาดที่ฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นตามความเข้าใจของแต่ละบุคคลที่เข้ามา ศึกษานะครับผมขั้นตอนหลักๆนะครับฟาร์มตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าพืชที่จะปลูกเนี่ยแต่ละอย่างเขาเพาะปลูกอย่างไรนะครับแล้วเอาข้อมูลตรงนี้มาปรับใช้เพราะตรงฟาร์มเนี่ยสามารถกำหนดการให้น้ำกำหนดอุณหภูมินะครับกำหนดความชื้นตามที่พืชต้องการได้เลยโดยใช้กล่องควบคุมในการควบคุมน้ำอุณหภูมิและความชื้นครับในส่วนของการสอนครับ เด็กนะครับจะได้เรียนรู้จากตัวคิดไบต์เรียงระบบการทำงานให้ถูกต้องก่อนแล้วนำมาปรับใช้แต่ละพืชแต่ละแบบให้ถูกต้องนะครับโดยเด็กนะครับจะใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับให้ถูกต้องก่อนนะครับลงในบอร์ดคิดไบต์นะครับแล้วทำการทดลองนะครับตามขั้นตอนนะครับในการเพาะปลูกในห้องเรียนก่อนนะครับแล้วนำมาปรับใช้จริงกับฟาร์มเพาะพันธุ์ดีครับในส่วนของการดูแลนักเรียนนะครับจะมีโครงการอยู่แล้วนะครับเอามาปรับใช้ในฟาร์มเพาะพันธุ์ดีเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเด็กนะครับก็จะมีการดูแลฟาร์มและปรับใช้เองนะครับในแต่ละพืชที่เด็กเนี่ยจะทำการเพาะปลูกนะครับเป็นโครงการหารายได้ของเด็กครับแล้วส่วนเกษตรกรนะครับก็สามารถเนี่ยเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับร่วมกับนักเรียนได้ครับที่มีความต้องการในการเพาะปลูกฟาร์มเพาะพันธุ์ดีครับผม
นี่คือสาระดีๆจาก K-Farm ที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมทุกวันศุกร์บ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณ ขอบพระคุณท่านผู้ร่วมรายการทุกท่าน ขอบพระคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย รวมถึงผู้สนับสนุนรายการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรา หากท่านผู้ชมสนใจเนื้อหาสาระช่วงใด อยากเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ของการเกษตร K-Farm ยินดีเป็นเพื่อนคู่คิดเกษตรกรทั่วไทย ท่านยังสามารถรับชมซ้ำได้ผ่านช่อง YouTube K-Farm ที วี วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าบ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณที่ททบห้าแห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณ โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนม โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บี เค Acne วางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เอส ไอ พี เครื่องวัดอุณหภูมิ เค สาม ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ